ถ้าจะพูดว่ายืมเงินมันต้องมีเอกสารกู้ยืมใช่ไหม
ค่ะ
ก็ให้เขาหาเอกสารว่าเราเซ็นกู้ยืมเข้าไปดู มันก็ไม่มี เมื่อไม่มีก็ถือว่ามาวัดก็ต้องมาทำบุญอย่างเดียว
ค่ะ
เขาก็ เข้ามาแล้วก็จับหัวอาตมาเนี่ยไปโขกกับผนัง มีหลักฐานอยู่ไปดูถ่ายได้ พูดว่ายืมเงินมันต้องมีเอกสารกู้ยืมใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่ไม่มีเอกสารกู้ยืมใดๆมันก็พูดว่ายืมเงินไม่ได้
ค่ะ
ก็ให้เขาหาเอกสารว่าเราเซ็นกู้ยืมเข้าไปดู มันก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีก็ถือว่ามาวัดก็ต้องมาทำบุญอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
นั่นหมายความว่าเงินจำนวนทั้งหมดที่เขาอ้างว่าเรายืมเนี่ยหมายความว่าเป็นการทำบุญด้วยจิตกุศลเองถูกไหมคะหลวงพ่อ
ถูกที่ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันไม่มีหนังสือกู้ยืมใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
อืมถ้ามันหนังสือกู้ยืมก็มันก็ต้อง ดำเนินการไปตามกฎหมายที่ต้องจ่าย
มันมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่บอกว่าทางหลวงพ่อเองเนี่ยเหมือนมีการยื่นกุญแจโบสถ์ให้ค้ำประกันเลยว่าอ่ะไม่มีเงินคืนอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่จริงแน่นอน
ไม่เป็นความจริง
ไม่มีไม่มีใครยื่นกุญแจโบสถ์ได้มัน
ค่ะ
โบสถ์ไม่มีกุญแจโบสถ์ที่นี่ไม่มีกุญแจ
อืมค่ะหลวงพ่อ
ไปดูก็ไม่มีกุญแจ
ค่ะ
คือจำหลักสำคัญที่มา ที่มาบอกว่าทางวัด ยืมเงินหรืออาตมายืมเงินเนี่ยนะอาตมายืมเงินเนี่ย
ค่ะ
มันต้องมีหลักฐานการกู้ยืมอย่างเดียวนั่นเองถ้ามีหลักฐานการกู้ยืมมาก็ดำเนินตามกฎหมายได้ใช่ไหมล่ะแต่นี่มันไม่มีนี่ไม่มีกฎหมายก็ยืมมันก็ไม่ใช่เป็นการ
ค่ะ
ใช้ ใช้เหตุการณ์ต่างๆมาบีบบังคับ
ค่ะ
ให้ยอมรับ
บอก
วันนั้นน่ะ อาตมานั่งอยู่นะ แล้วเขาก็จะเข้ามามาทำ มาทำร้ายแล้วก็ใช้เท้ายันไปนั่งนั่งจะไปสิเขาได้ไงนั่งก็ยันเข้าไป ยันเข้าไปทีนี้ พอเรายันไปแล้วมันหลุดจากการยันไปเขาก็ เข้ามาแล้วก็จับหัวอาตมาเนี่ยไปโขกกับผนัง ไปมีหลักฐานอยู่ไปดูถ่ายได้ไปโขกเลยนั่น
อืม
บังตา
ครับ
หักเลยแตกหักอืม
อืม
เรายันคือไม่มีวิสัยพระที่ไหนจะไปถีบโยมเหมือนนั้นที่คุณคิดดูมีเลยที่เราเออมันเราเห็นมันความไม่ปลอดภัยตัวเรามันจะเข้ามาทำ
ก็จะเหมือนจะเข้ามาทำร้าย
เหมือนอย่างนั้นเลยจะมา
ทางพระอาจารย์พระอาจารย์เลยยันไป
ใช่ ยันไปเอาเท้ายันไปแค่นี้แต่หาไปถีบ
แล้วก็ ครับ
แล้วก็พอมันพอยันไปยันมันก็ยันยันไม่อยู่ใช่ไหมไม่อยู่ก็กลับเข้ามาก็จับศีรษะ กระแทกกับ ม่านม่านไม้ข้างหลังหักหักแตกหักเลย
อืม
เดี๋ยวมีหลักฐานเป็นโยมไม่รู้ก็ได้ โยมชาวพุทธทั้งหลายเสื่อมศรัทธาในความเชื่อมั่นที่มี ต่อศาสนาต้องระวัง บางทีข่าวมันไม่ไม่จริงทั้งหมดแต่ว่า ออกข่าวไปแล้วจะแก้กันยังไง ขอให้ทุกคนใช้สติปัญญาพิจารณาให้ให้ดีขอฝากด้วย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ